สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Fanboy และนี่คือการ Recap The Jungle ใน อี พี ที่สามครับผม
เย
เย้้
มา อี พี สาม
เราจะคุยกันดีอ่าเราไล่ตามเหตุการณ์เนี่ยไล่ตามเหตุการณ์
เออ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 ได้
การเหตุการณ์เหรอ
ใช่
เหตุการณ์ก็
เหตุการณ์แรกเลย อันเนี้ยเขา พูดต่อเนื่องเนอะจากที่เอ่อ
เพทายวายุใช่ไหม
ตัวของ ใช่
เกล เกล
เกลเกลคุยกับแม่
อืม
อืม
เพทายวายุ
อืม
อืม
เราคาดเดาตั้งแต่อีพีก่อนๆแล้วว่า ลูกเลี้ยงบ้างละ ลูกติดพ่อละ
อะไรเด็ด อ่า
ปัดตก
ก็คือ ก็คือลูกนางทั้งคู่
อืม
ใช่แต่คนหนึ่งดันตายไปก่อน
ใช่
เอออันนี้เราไม่ได้
อันนี้ไป
ก็เลย
คาดนะ
สวมรอย
คือคนที่ตายไปก่อนก็คือคนที่บ้านรวยถูกไหมบ้านฝั่ง่
ใช
รวยฝั่งคุณปู่คุณย่า
อืม
ฟังเพทายเนาะ
รวย เออ
แต่จริงๆอะปมเนี้ยเธอ ฉันมองว่าเอออันเนี้ยเราไม่รู้ว่าว่าคนที่เป็น อะไรนะย่ายายสักอย่าง
ยายอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยายฝั่งแม่นะฝั่งที่รวยๆนะ
อ๋อฝั่งย่าเหรอ
อ่าฝั่งย่า
ปู่ย่า
เขายังอยู่ไหมไม่รู้ แล้วยังมีเอฟเฟกต์
ตอนตอนตอนนี้ไม่รู้
แล้วยังมีเอฟเฟกต์กับแม่อยู่หรือเปล่า
เออถ้า
พี่ว่ายากอะคิดว่าคิดว่าไม่น่าแล้ว
ไม่น่านะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นแค่แค่ข้อมูลที่เราได้ก็คือตอนเด็กยังมีคนส่งเสียเลี้ยงดู
ใช่ ใช
อืม่
แต่ตอนนี้มันโตมาก็ถ้าเทียบตามปีเนี่ยก็ต้องมียี่สิบปีบวก
อืม
ถูกไหมเพราะตรงตอนที่เด็กๆนั่นอย่างเก่งก็ห้าขวบหกขวบ
อืม
ใช่ไหมเพทายอ่ะสมมุติว่าตีไปให้ยี่สิบหน่อยๆก็ต้องมียี่สิบปีอยู่ดีเพราะฉะนั้นปู่ย่าอาจจะไม่อยู่เราก็ได้
อืม
ที่ถามอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นจุดอ่อนเดียวของแม่
ว่าว่า
อ๋อ เป็นจุดที่จะมางัดแม่ได้ใช่ไหม
เพทายใช้จุดเนี้ยเล่นกับแม่ได้
<coughs>
แต่ดูแล้วไม่น่า
จบเลยหมดละ
แต่ว่าคนที่กุมความลับคือเกลไง
ใช่ แต่เกลก็ไม่ทำอยู่ดีอะด้วยความเป็นเกล
เออ เออแต่เกลก็จะไม่ทำเพทายแต่ไม่เราไม่รู้ว่าในวันที่แบบถึงจุดที่เพทายอยากกลับมาเป็นวายุแล้วอ่ะ เขาจะแบบไม่ยอมอีกต่อไปอ่ะแล้วทีเนี้ยเพทายกับเกลอ่ะก็จะมางัดกับแม่ได้
แต่มันจะไม่เอฟเฟกต์กับแม่ไง สิ่งที่แม่กังวลก็คือพวกทรัพย์สมบัติที่ได้จากฝั่งย่าถูกปะ
อ๋อ
แต่เนี้ยเขาได้มาแล้วแล้วก็ยังไงอ่ะอะพอถ้าย่าไม่มีเอฟเฟกต์แล้วเนี้ยสมมติว่าเสียแล้ว
แต่ว่า มันก็ไม่มีพอยแล้วอะ
ก็กลับไปเป็นวายุก็เป็นไปสิ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่ามันคือหน้าหน้าตาชื่อเสียงไงที่แม่แบกไว้ไงว่ามันคือการโกหกตั้งแต่ต้นไง
อืม ใช่ อืม
อ่า
อันนั้นคือภาพเดียวที่จะงัดได้แล้วอะ
แต่
ใช่เพราะ
ถูกป่ะ
มันก็จะเอฟเฟกต์กับเพทายด้วย
เอฟ
อ่ามันก็มันต้องเอฟเฟกต์เพทายด้วยเพราะฉะนั้นโดนก็ล้มก็ล้มทั้งคู่
ใช่แต่กับแม่เนี่ย หนัก อืมเพราะว่าแม่ดูเขาเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการอยู่นะ
อืม
แม่เป็นดาราดาราใหญ่เบอร์หนึ่งเออแล้วก็เอาดันลูกขึ้นมาอยู่ด้วย
ใหญ่เออ อืม
แต่อย่างเงี้ยแหละเพราะว่า ถ้าต้องเนี่ยต้องดูเกลเกลจะทำร้ายเพทายหรือเปล่า
ฉันว่าคนที่สุดท้ายแล้วว่าไปสืบมาจนได้ก็คือชีปุยนุ่น
อ้าว ชิคปุยนุ่นจะติดคุกอยู่แล้ว
อืม
<laughs>
ชีปุยนุ่นช่วยแสดงให้อีกนิดหนึ่งนะ
แต่ว่า แต่นางเหมาะกับบทนี้จริงเนอะ
จริง
ชีกระปุก
พี่กระปุกเธอมาทุกเรื่องเธอเป็นตัวสร้างเรื่องทุกเรื่อง
<laughs>
แล้วก็ต้องเป็นตัวสร้างเรื่องที่แบบโดนสอยทีหลังอ่ะ
เออ
เออเออ
เหมือนจะชนะเหมือนจะได้แล้วอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็โดนสอยร่วงกลางงานทุกทีเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่แต่ว่าพอ สมมุติถ้าเออถ้าเกลเนี่ย อ่ะตามเพทายมาเพื่อที่จะเคลียร์แล้วถ้าเคลียร์ไม่ได้
อืม
เก
อืม
อืม
ล อาจจะผูกใจเจ็บสมมุติ
อืม
ไปเข้าร่วมกับเออคืออะไรนะ
ผู้หญิงพลังหญิง
ปาดาว
ปะดาว
เพราะปาดาวกำลังหาคนฆ่าเพื่อน
อ่า
ซึ่งเป็นแก๊ง
อืม
The Jungle
อ่า
อืม
และนี่พอไปรวมกับปาดาวปั๊บ เอาคืนไหม
อ๋ออืม ไม่อ่ะ
เอานะเอาจริงๆนะไม่ซื้อเรื่องหนึ่งไม่ซื้อเรื่องเกลจะไปกรแบดอ่ะดูแล้วเกลทำไม่ได้อ่ะ
จริง จริงเกลเป็นคนใจพื้นฐานใจดีมาก
เออพื้นฐานใจดีอ่ะ
เกลลูกเกลจะหยุดสังคมนี้ยากนะบอกเลย เกลเกลต้องแบบ
เกลกรแบดไม่ได้อ่ะมันยากยกเว้น
ไม่แล้วตัว
ต้องแกร่งอ่ะ
มันต้องมี trigger ป่ะ
แล้วตัวของตัวของเพทายอ่ะไม่ได้แสดงออกร้ายขนาดนั้น
อืม
คือปลาดาวอ่ะเข้าใจได้
ไม่ได้ทำร้าย
drive ของปลาดาวเข้าใจได้เลยที่จะแบบ
เออ
revenge อ่ะ
อืม แต่เกลนี่คือแบบมันเป็นแค่คำพูดแบบกระแทกกระทันเพื่อให้แบบว่าเหมือนกับให้พยายามตัดใจอะไรเงี้ย
หรือ
แต่เราต้องดู
นิดๆหน่อยๆอืม
ต้องดูว่าเพทายจะพาเกลไปได้ถึงแบบจุดถ้าถ้าจะให้เกลหันกลับมาล้างแค้นนะต้องดูว่าเพทายจะพาเกลไปขึ้นขึ้นแบบไปอีกไหมอ่ะ
มันต้องหนัก อืมต้องต้องอีกหลายดอกอ่ะมันต้องแบบต้องซ้ำๆอ่ะ
อืม
แบบว่าโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกมันถึงจะเป็นสะสมแรงแค้นน่ะ
ใช่ ใช่
แล้วถึงจะกลับมาระเบิดได้ถ้าแบบแค่นี้แล้วจบนะแล้วมาแรงแค้นเลยนะไม่ make sense
เพราะ
ยัง
น่า
ขนาด
ตอนนี้รู้สึกว่ายัง
ขนาดอะไรนะลูกจันทร์น่ะ นาง
อ่า
อืม
ยังแบบเออนี่เลย ใช่ปะ
ยังไงยังไง
อ่า ขนาดลูกจันทร์ที่ ที่จะจูบกันอ่ะเห็นไหมจำได้ไหม
เออ เออเออเออ
ชี้ชี้ใช่ไหม
ตัวของเกลยังยังแบบ ยัง ยังรับได้อ่ะยังแบบไม่ได้แบบ
ไม่ได้ลุกพรวดไปเลย
ไม่ได้เกลลุกไปเลย
ลุกพรวดออกไปเลยไง
ตอนไหนวะ
เกลลุกออกไป
เอา เกลลุกออกไปก่อนที่จะมา
ก็เลยทำให้ก็เลยทำให้เพทายมานั่งโซฟาได้ไง
ให้คริสต้องโผล่เข้ามา
อ๋อ
เออ
ไม่ได้เกลไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
อุ้ยแสดงว่าจุดนี้ว่ะ
มันก็เลยทำให้เกลออกไปข้างนอกไงแล้วก็เลยไปเจอชิปุยนุ่นที่แอบ
อืม
อยู่อย่างนี้
อ่า แสดงว่าน่าจะจุดนี้
อืมเอาจริงๆนะเธอ
ใช้ได้ ฮะ
เอาเอาจริงๆนะ
อืม
ว่า
ฉันอยากมีเพื่อนแบบชีกระปุก
<laughs> เธอฉันรำคาญ
จะตลกดีมันมันมันถึงปุยนุ่นใช่ไหม
วิ
ปุยนุ่นปุยนุ่น
แต่ไม่ฉันชอบฉันชอบชีกระปุก ตลกดี
คือ อ่ะโอเคว่านางอ่ะสร้างสีสันนะ
อืมอืมอืม
ปุยนุ่นเป็นตัวละครที่สร้างสีสัน แต่ด้วยนิสัยนางอ่ะฉันรำคาญ
อ่าอ่ามัน น่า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 รำคาญ
เออใช่ใช่นิสัยมันน่ารำคาญแล้วแบบ
เป็นแบบ มันเป็นแบบแมงหวี่อ่ะที่แบบอ้อยแบบแมงหวี่อ่ะ
แบบแวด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 อะ เออ
เออ
แวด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 
ยุงอ่ะ
คือแบบ
อยู่นั่นน่ะ
ตีไม่โดนอ่ะ
เราไปรังควานความเป็นส่วนตัวของคนอื่นเขาด้วยการที่ลุกล้ำแล้วไลฟ์ไปอีกอย่างเงี้ย
อืม อืม รอบนี้ก็เลยเจอไบกอนเข้าไปไงคะ
เออตายคาที่เลยค่ะ
ที่ทันดี ชื่อนะแฮกแฮกปะแฮก
<laughs> แฮกแฮกทนายแฮก
แฮก ทนายแฮก
เขาเป็นอาจารย์ไม่ใช่เหรอทนายแฮกอ่ะ
เขาเป็นทนายหรือเปล่าเธอเขาอาจจะไม่ใช่อาจารย์ก็ได้
ก็ไม่รู้ เป็นอาจารย์นี่ตอนที่เราดูดู part หนึ่งเลยอะตอนอีพีหนึ่งอะ
เออ ที่มีคนมาขอเกรดอ่ะ
เอออาจจะเป็นไอ้นี่ไงอาจารย์สอนวิชานิไอ้นี่ก็เป็นนิติศาสตร์
อาจารย์ อาจารย์นิติ อาจารย์
อ๋
ก็ได้
อาจารย์กฎหมาย
อ
เออ
หรือไม่ก็แบบว่าอาจจะเป็นแบบผู้พิพากษาทนายความใหญ่ๆแล้วเขาเรียกกันว่าอาจารย์อะไรเงี้ย
เออ
เอออะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้
หรือไม่อีกอันหนึ่งก็มโนแจ่มมาเองเมคมาเพื่อ
อ๋อ
อ่า
ช่วยเพื่อน
เมงมา แต่ใดๆในแก๊ง The Jungle ทั้งหมดนะ
อืม
ณตอนนี้เลยนะ
อืม
แฮก ที่หนึ่งในใจฉัน ฉันบอกเลย
เอา
หืม หืม
เพราะฟินเหรอวันนี้ได้จั่วดารา
ไม่นางดูบุคลิกบุคลิกแล้วก็แล้วก็นิสัยตัวละคร
อืม
นางจะไม่ได้แบบว่าไปด้านเดียวแบบจะเท่คูลก็เท่คูลอย่างเดียว
อ๋อนางไป
นางจะมี
อืม
ลูกล่อลูกชนมี
มีหลายมุม
อืม
มุมมีมุกตลกมีเออมันมีเสน่ห์
มีเสน่ห์เนาะ
อืม
บางทีเล่นมีเสน่ห์มากเลยนะกับตัวละครตัวเนี้ย่
ใช
ใช่ใช่ถ้าอย่างของ
คือ คือพูดไงดีอะอ่ะถ้าถ้าเหมือนกับมองเข้ามาในกลุ่ม
น่าน
The Jungle อะ
เออ
อืม
ตัวแฮกอะมันจะดูจืดสุดเพราะว่ามันไม่จี๊ดจ๊าด
ใช่ ใช่
แต่ว่าพอแบบนั่งมองอะอันเนี้ยกลมกล่อม
อืม
จริง
เออ ใช่ไหมเอ้า
นะเอ้าเอ้า
คือเหมือนอ่ะถ้าถ้าชอบแบดนะถ้าชอบแบดก็จะโอ้หน้าเปิดหน้านั่นนะนั่นเลย
อะไรวะ ต้องน่าน น่านเถอะ
ไม่น่าน
ถูกไหม
น่านไหนสักน่านนะ <laughs>
เออ
น่านน่านเลยจ้ะคือ
จะยังแยกไม่ออก
<laughs> นั่นแหละนั่น
คือแอบแถมไปแล้วกันเราชมไม่หยุดเลยเห็นปะล่ะ
นั่นแหละ จริง
ดูหน้าดิหน้ามันมีความแบบ
อ่ะ คือถ้าชอบคนทะเลนขี้เล่นอะไรแบดแบดอะไรเงี้ยอาจจะไปจะไปจะไปทางน่านถูกไหม
อืม
ถ้าชอบสุขุมก็จะมาทางพี่สิงโตชลา
เธอ
อุ้ย
น่านจะอะไรน่านเพิ่งจะสิบขวบ
อ๋อเหรอน่านยังเล่นทวิตเตอร์ไม่ได้
สิบสาม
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 สามขวบนั่นแหละ
เออทวิตเตอร์ยังบล็อกอยู่ห้ามเล่น
ไม่เกินนี้อ่ะ
เพิ่งขึ้นมหนึ่งเธอเพิ่ง
อืม
อืม
ในสายตาฉันน่านยังไงก็ยังเป็น <laughs> ก็ยังเด็กน้อยอยู่
เอาเหรอยังเป็นลูกเสือสำรองเหรอ
อย่างอย่าง
อุ้ย
<laughs> เอ็นดูก็คือไม่ได้ก็คือไทเกอร์จริงๆแล้วก็คือสเกลถูกไหมไม่ใช่เป็นไท
แต่
อืม
เกอร์
ไม่ใช่
<laughs> ชื่อตอนนี้คือตอนบอยสเกล
เออจะ บอยสเกล
<laughs>
อ่ะอันอันนั้น
เอ็นดู
อีกนะอีก
อันนั้นคือ ฮะ
ฮะ
อีกในหนึ่งคือพับพี่เลยเหอะ
<laughs>
เอ็นดู
อ่ะอันนั้นอันนั้นที่เธอบอกให้ไหมว่าแบบเป็นเป็นแบบ บุคลิกแบบกวน
<coughs>
อ่า
อืม
แล้วมันดูต้อมจนมุมอ่ะมันดูไหลอ่ะ
ๆไม่รู้ว่าน่านไหนสักน่าน อ่าอ่า
เออ
แต่ถ้าจะมาแบบเทครูก็ต้องเป็นสิงโตชลา
ถึงถึงตัวชลาเขาดูอ่ะดูผู้ใหญ่
ถูกไหม เป็น
อืมเขา
ถูกไหม
ผู้ใหญ่สุขุม
นิ่งเขานิ่ง
ผู้ใหญ่ดูนิ่ง
นิ่ง แมชชัวหน่อย
นิ่ง ดูมาชัวร์ใช่
อืม
แต่ถ้าเท่ๆคูลๆก็ต้องมาจากกัว
อ่าจากกัว
อืม
จากกัวจะออกในแบบบริหารเสน่ห์ปากหวานอะไรอย่างนี้หน่อย
อืม
เออก็จริงปากว่า
เออแต่ว่าถ้านาถ้ามาเชิญเทคครูก็จะไปทางวูฟ
อืม
นะอืม
แต่วูฟก็ดูแบบไอ้นี่เหมือนกันเนาะเข้ากับทางแม่แมงมุมได้ดี
อ่าได้ได้ดีได้ดี คู่คู่หู
เออ
คู่หูคู่หู
คราวนี้ฉันมีคำถาม
ยังอ่ะ
ว่า
ส่วนตัวเลยนะ เพราะว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยจริง
ได้ อืม
ๆบรรดาที่เธอบอกอะไรอะไรบอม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 เบิมเบิมแล้วก็แบบ
อ๋อไฮบอลบอม
อ๋อ
มันคือ
เออ
คือ
อะไรบ้างฉันอันเนี้ยไม่รู้เลย
มันก็คือชื่อเล่นชื่อก็คือชื่อเล่นนั่นแหละแต่ว่า
ศูนย์
เอ่อ ไฮบอลมันคือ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 เบอร์เบิลจ้ะ
มันคือมันคือมันคือน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆก้อนกลมๆใส่ลงไปในแก้วแก้วเหล้าแล้วก็เสร็จแล้วก็เทเหล้าลงไปนั่นแหละ
น้ำแข็งก้อนใหญ่
แล้วแล้วมันพิเศษยังไง
เออจะเป็นจะเป็นเบอร์เบิร์นเป็นวิสกี้ไม่ไงคือคือวิมันคือชื่อเรียกอ่ะ มันคือชื่อเรียกเฉย
ก็คือเหมือนน้ำแข็งปกตินั่นแหละถูกปะ
ๆใช
แต่ว่ามันคือแต่
่
แต่แค่โยนลงไป
ว่ามันเป็นน้ำแข็งแน่นๆนะน้ำแข็งแน่นๆกลมๆใหญ่ๆ
มันเป็นลูกกลมๆมันลูกกลมใหญ่ๆเออ
แน่นๆแล้วมันก็จะทำให้แบบละลายช้าอะไรเงี้ย
ละลายช้า
อ๋อ
เราก็จะไม่จืด
อืม
อ๋อเหรอ
มันจะได้เหล้าเย็นด้วยอะไรอย่างงี้
อืม ใช่แล้วก็ก็วิสกี้กับเบอร์เบิลจริงๆมันก็คือ เอ่อวิสกี้มันคือสกอตเนาะเบอร์เบิลมันคืออเมริกัน
อืม อืม
อะไรเงี้ย
อเมริกัน
มันคือเกิดจากฝั่งอเมริกาของอเมริกาอะไรเงี้ยเออ
อ๋อก็คือเป็นวิสกี้
อเมริกาเป็นเบอร์เบิล วิสกี้ของสกอต
อืมแต่มันคือประเภทเดียวกัน
อะไรเงี้ยแล้วก็
เออก็คือแอลกอฮอล์ drink เหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เป็น มาจากการกลั่นเนาะมาจากการกลั่น ถ้าไวน์ไวน์เบียร์จะเป็นการหมักอะไรเงี้ย
อ
อืม
เอือแล้วก็ที่บอกว่าที่บอกว่าตัวฮันเตอร์โชว์เป็น
ม
virgin virgin ก็คือไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์แต่ว่าทำทุกอย่างเหมือนกับ ค็อกเทลตัวนั้นแต่ว่า
ไม่ผสมเหล้า
เอาแอลกอฮอล์ไป
ก็คืออาจจะเป็นน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ่าใช่อ่ะก็เหมือนกับแบบอ่าเหมือนกับมันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Bloody Mary อะไรเงี้ยซึ่ง base ก็จะเป็นวอดก้าน้ำมะเขือเทศทาบาสโกใส่เชอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็น
อืม
Virgin Mary ก็ดึงเอาวอดก้าออกไปแต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิมประมาณ
เหมือนเดิม
อย่างนี้คนที่กินเขาก็ต้องรู้สิว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์ถูกปะ
ก็รู้แต่ว่าบาร์เทนเดอร์บางคนก็คือก็คือค็อกเทลบางอันมันก็จะมีความแบบ กลิ่นเหล้าอาจจะบางลงอ่าแล้วก็ด้วยความวอดก้าอะไรเงี้ยมันจะไม่มีสีไม่มีรสอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ถ้า base วอดก้านะ มันอาจจะมีกลิ่นแต่ว่าด้วยความที่ใส่พวก ingredient ลงไปแล้วถ้าเราสังเกตอะมันจะแบบใส่ cinnamon ด้วยถูกไหมบางคนอาจจะ detect ไม่เจอ
มันจะกลบไปเลย
เออ
อ๋อเพราะฉะนั้นเกล
คือถ้าถ้าอย่างเช่น
มันทำให้กินได้ง่ายขึ้นอ่ะค็อกเทลอ่ะ
อย่างเช่น เออเพราะว่าถ้าใส่เหล้าเข้มๆแบบพวกวิสกี้พวกอะไรพวกเนี้ยมันจะมีความแอลกอฮอล์ลอย
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นวอดก้าแล้วเสร็จแล้วใส่เป็นน้ำผลไม้ลงไปปุ๊บน้ำผลไม้จะกลบ
จะกลบแต่อาจอาจจะอาจจะมี
เกลี้ยงเลย
อืม
กลิ่นซ่าๆเย็นเย็นคอเอิอแต่แล้วพอแต่ว่าในนี้คือเขาใส่
นิดน ด เออ
cinnamon ไปด้วยแล้วก็ถ้าเห็นมันก็จะมีโรสแมรี่ด้วยมันอาจจะแบบอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างเงี้ย
กลบไปหมด
อ้าวเพราะฉะนั้นอ๋อ
แต่คิดว่า แต่คิดว่าตัวเกลอะรู้ เพราะว่าเกลไปแบบประคองสติตอนที่ไปคุยกับ
อืม
ไอ้ชายบนดาดฟ้า
อ๋อเหรอ
เพราะว่าคำพูดของของฮันเตอร์อยู่แล้วไงว่ามีสติดีกว่า
ใช
ใน่การจะพูดความจริง
อ๋อตอนแรกฉันนึกว่าคือเขาตั้งใจ ไม่ให้เกลอ่ะรู้ว่าไม่ได้ใส่เพราะฉะนั้นเกลอ่ะจะคิดว่าใส่มาแล้วแล้วตัวเองอ่ะ
คือ
จะได้เมาไม่มีสติแล้วก็พูดทุกอย่างออกไปได้
คือฮันเตอร์ตั้งใจจะไม่ใส่ แต่เกลจะรู้หรือไม่รู้อันเนี้ยฮันเตอร์
อืม
อันนี้
ไม่ได้ตัดสินไม่ได้ตัดสินแต่ฮันเตอร์ดึงเหล้าออก
อืม
แล้วก็กระชากสติกลับมา
ใช่
อ๋
เออ
เออ
อ เข้าใจ
ชอบท่าเจ้าของบาร์มากนะ ฟุ๊บเทนี่นะแบบอือหืออย่างเซียน
เลิศ
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งและไอ้ที่เขาโยนอะไรลงไปในแก้วอ่ะ
อ่ะว่ามา อ๋อวอดก้าโยนลงไปในแก้วเบียร์
อ๋อ มันจะเป็นแก้วช็อต คือ โดยปกติแล้วเราเราเราจะไม่กินแอลกอฮอล์ สองตัวด้วยกัน
ในเวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกันอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ถ้ากินเบียร์ก็กินเบียร์กินเหล้าก็กินเหล้าต่างคนต่างมันแยกกันโดยสิ้นเชิงแต่อันเนี้ยมัน
และ เออ ไม่งั้นมันจะ
อะไร
ก็คือเอาวอดก้าเนี่ยบอมตุ้มลงไปเลยในเบียร์
โยนไปในโยนไปในแก้วเบียร์
แล้วก็เฮือก แล้วก็ซดเฮือกไปเลย
แล้วแล้วมันจะเอฟเฟกต์ยังไง
เพราะเมาไงจ๊ะ
เมา
เมาไงจ๊ะ
อ๋อเหรอมันจะเมาง่ายง่ายกว่าปกติ
เมา
เอาก็
เงี้ยเหรอ
มากกว่าปกติ
แอลกอฮอล์มันหนักขึ้นไง
อืม
อ่า
เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์มันก็จะ มากขึ้น
เด้งขึ้นไป สนใจไหมจ๊ะ
อ๋อก็เลยเอาไว้เล่นกันอย่างนี้
<laughs> เออเอาเอาเอาไว้เล่นแหละเอาไว้เล่นกัน
อืม
อ่า
คือคือคือ ด้วยความที่พี่แชมป์เธอแบบว่าเด็กดีอะเนาะ
ใส่ซื่อบริสุทธิ์
เธอฉันไม่เคยก็บอกว่า จะบอกว่าไม่เคยก็ไม่ได้เคย ไปด้วยเข้าสังคม
อ่า
อ่าอ่าอา
ครั้ง
สองครั้งในชีวิต
อ๋อ
คือมันอาจจะแบบว่าอ่ะวัดก้าตัวเนี้ยคือบางทีมันอาจจะเป็นแบบ หลายๆคนก็ชอบดูตามคอนเทนต์เนาะมันก็จะเป็นสีสีแก้วสีสี rainbow อะไรเงี้ยข้างบนวางเป็นน้ำข้างบนวางเป็นน้ำผลไม้แล้วก็แล้วก็วางกระดาษบางกระดาษวางวางกระดาษ
ตุ้ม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 
ข้างบนใช่ไหมแล้วก็เอาแก้วแล้วก็เอาแก้วช็อตวอดก้าวาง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 แล้วก็ดึงกระดาษปึ้งให้มันตกจุ๋มลงไปอะไรเงี้ย
ลองแก้ว เออ ตุ้ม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 
อ่าอ่าเหมือนเคย
เออ
ตุ้มตุ้ม
เห็น
มันก็จะ feel เออมันก็จะ feel นั้นแหละ
คือบางทีมันเป็นเหมือนกับแฟนซีเป็นของเล่นด้วยอ่ะแล้วมันเอา
ใช
อ่า
มั
่
อ่า
นอ่ะเออคือคือ
ก็คือเอา
อืม
ถ้าถามว่าคนตั้งใจกินเมาอ่ะ
สนุกอะไรอย่างนี้
มัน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 ก็คือซัดเอิกเอิกเอิกไปเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นความสนุกเออในการอยู่โก๊ะแก๊งใหญ่ๆอะแล้วเสร็จแล้วเวลาเล่นกันแบบตบแก้วพรวดปรึ๊บปุ๊บแล้วก็ฮึกพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม สนุก
อืม
มันก็คือมัน
แล้วเวลามันอยู่กันเยอะๆสนุก
อ๋อก็
ใช่มันมันคือมันคือความสนุก
อ่ะก็แบบ ที่เขาเล่นอะไรนะพระราชากัน
ให้พระราชา
เอออะไรอย่างเงี้ยก็เวลาอยู่กันแก๊งใหญ่ๆเห็นปะล่ะมันอะไรก็ตามในวงเล่าอ่ะมันก็จะแบบอารมณ์แบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เออ อ่ามันก็จะ เฮลาโลไปกันโน่นนี่
เออ
อืม
ใช่แล้ว
โอ้ยขนาดเรานั่งดูนี้ยังรู้สึกสนุกไปกับเขาเลยนะ
เออ
สนุกแต่มันแกล้งกันแรงนะเว้ย
เออ ไม่แต่ข้องแอบแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือตอนแบบ บอกเลขอ่ะ
เออมันจับได้หมดเลยว่ะ
เออเหมือนรู้ว่า
รู้ได้ไง
ล็อกเป้าเลยว่ะ
ใครได้อะไรอ่ะ นึกออกไหม
คือปกติ
เออ
สองกับหกจูบกัน
อีไพ่พระราชา ไพ่พระราชาที่ที่เคยเล่นนะมันจะมี feel แบบว่าพระราชาจะสั่งได้แต่สามัญชนสามัญชนคือพวกที่เป็นเลขถ้าพระพระพระราชาสั่งเอา
อืม
queen เอาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงถูกไหมมันก็จะเจ้าไปโมฆะไปตานั้นมึงก็ไม่ได้สั่ง
อืม อ๋
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ อ่ะแล้วสามารถสั่งแบบให้สองกับหกจูบกันก็ก็ได้เหรอ้
ได
ได
ถ้าชี้
นึกว่า
้
นะ
สั่งได้แค่คนเดียวไง
ใช่ แต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะคือเหมือนกับไพ่พระราชาเนี่ย
แต่ก็คือ
มันจะล็อกเลขอยู่แล้ว เก็ตปะเช่นแบบมีกันอยู่สิบคนน่ะมันอาจจะเอา king อ่ะใส่มันอาจจะเอาแบบเอา queen กับ king อ่ะใส่ไปแล้วแต่คนน่ะก็เป็นเลขก็คือดึงไพ่ออกให้เหลือแค่นี้
จริง แล้วที่เหลือก็เลข
อ่า
อืม
เออเพราะนั้นอ่ะมันมันอาจจะสุ่มเลขเอาแต่ว่าอาจจะสุ่มไม่ได้โดนคนที่เราอยากจะให้โดนไงเก็ตปะ
อืม
เออมันฉัน
อืม
แต่อันนี้ดันเป๊ะไปหน่อยแค่นั้นเอง
คิดว่าแบบ เออฉันบอกว่าอ่ะสองกินเหล้าฉันคิดว่าสองคือเธอแต่สองกันเป็นดันเป็นพี่เอ็กซ์อะไรเงี้ยมันก็เอ้าอะไรเงี้ยคือมัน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 ก็มีแบบดึงเชงแบบสองแล้วก็จับพิรุธเออนึกออกไหมนึกออกไหม
อืม
เออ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 
เธอใช่ไหมสอง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าคนไม่กินนะแล้วโดนอย่างเงี้ยมันจะสนุกมากกินเลยกินเลยกินเลยเห็น
เออเออเออ
เอาเฮ้
ไหมล่ะ
อย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 นึกออกนึกบรรยากาศออก
อืมมันก็จะ feel นั้นแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาเล่นก็ไม่คิดว่ามันจะมาเล่นกันที่รอนเดอวูไง
นะ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่ารอนเดอวูมันก็คือเพื่อนเนาะเพื่อนกันน่ะ
เพื่อน
ด้วยกัน
อืมอืม
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าจะแบบว่า
สถานที่ปลดปล่อยของเพื่อน
อืม
ตอนที่เราดู อี พี แรกๆเนอะหนึ่งสองอะไรเงี้ยเรายังมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยขัดขากันเองด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ไปๆมาๆเหมือนเขาก็เอาก็ยังมาช่วยตอนแถลงข่าวอะไรอย่างงี้ด้วย
มันหยุ่มกัน มันหยุ่มกันสนุก
คือเพื่อนกันก็หยุ่มกันสนุกสนุก
อยู่เฉยๆแต่ไม่ได้แบบ
หยุ่มกันเอามัน
อืม
มีประเด็นอะไร
ไม่ได้เกลียดกัน
เออ
อ่าทีเนี้ยวันเนี้ยแอบเปิดเล็กๆสิงโตชลากับแพชญานิษฐ์
สิงโตชลาคิดถึงมากบอกได้เลยเพราะดูสภาพแล้วนั่งตาละห้อยใช่
นั่นสิ แต่ปกติคือพอเป็นไลออนอ่ะไลออนจะต้องเต็มไปด้วยฝูง
อืม
ตัวเมียไม่ใช่หรอใช่ไหมะ
โดนทิ้งไง
หรอ
ก็ยังไม่รู้ปมไงแต่เขาก็เริ่มขยี้ให้เห็นแล้วว่ามีความคิดถึงเหลือเกินถึงขั้นนั่งจินตนาการขั้นนั้นได้
เออ อืม
ไม่แน่นะเธอเพราะว่าสิงโตอ่ะเอ่อถ้าโดนท้าทายจากคนจากตัวอื่นในฝูงแล้วพ่ายแพ้ตัวนั้นไปเป็นราชาแทนเพราะฉะนั้นราชินีก็ต้องไปเป็นราชินีของตัวนั้นถูกปะ
จริง อ่า อ่าแล้วก็สิงโตที่พ่ายแพ้ก็จะถูก
ก็จะมานั่ง
เอ็กไซออกไป
นั่งหงอยไป
เออ
แล้วก็มานั่งซึมเศร้าหงอยเป็นหมาอย่างนี้
อืม
ก็เป็นไปได้
ก็ไม่รู้ได้หรือจริงๆแล้วอาจจะโดนอาจจะโดนสิงโตตัวเมียตบคว่ำไปก็เลยหงอยอยู่อย่างนี้ก็ได้ใครจะ
เฮ้ย
<laughs>
รู้
แต่คราวเนี้ยเออสิงโตเนี่ยกับแพชยานิดถูกปะ
เออ
สิงโตอะ
จุ๋มจุ๋มกับแพท
สิงโตรักแพชยา
อืม
แล้วลูกจันทร์มารัก
ลูกจันทร์รักสิงโ
ยาน่ะชอบสิงโ
มารัก
ต
ต
จุ๋ม
เออ
อืม
เสร็จแล้ว
ลี
ลีที่เหมือนจะรักลูกจันทร์
ก็มารัก
อืม
แต่ก็มารักกับ
ก็ ก็มารักนี่มา
มารักกับเกล
เกล
รู้สึกดีกับเกลแล้ว
ได้
อ๋อเพราะตอนแรกเขาจะตามไปสนามบินแต่ไปไม่ทันนี่ถูก่ไหมเอาละเริ่มซับซ้อนละ
ใช
นะเรื่องซับซ้อนคำถาม เธอว่าอ๋อตัวเธอว่าใครฆ่าชีแก้วตา
ทันว่ากาย
จริงเหรอกลายเป็นหนึ่งในรอนเดอวูเหรอหนึ่งในจังเกิลเหรอ
ไม่ได้เป็นนี่
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
เป็นหรอก
ได้เป็นไง
เป็น
แต่แต่กายอ่ะแค่แค่ป้ายความผิดตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอ่ะ
คืออยู่บ้านเดียวกันถูกไหมจากที่เราเห็น
เอาล่ะ
ใช่
แวบๆนิดนึงเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสนะว่ากายอาจจะมามาชอบแต่ว่านี่ไม่ชอบไม่เล่นด้วยก็อะไรอย่างนี้ก็ได้
หรือแอบเขาเรียกอะไรอ่ะแอบแอบแอบปะดาวมารักอะไรแบบนี้
รักกินรักไก่อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแค่เพื่อนถูกปะ
ก็ไม่แน่
อืม
อืมไม่แต่ว่าแอบแอบสังเกตได้เหมือนที่แชมป์บอกตอนที่เรา react กันอะโกหกจับได้อะดูแล้วเลิกลักเลิกลากอะ
เอาเหรอพี่กายเหรอ
โอ้
ไม่ใช่หนึ่งในรอนเดอวูเหรอไม่ใช่หนึ่งในใน <coughs> จังเกิลเหรอ
ไม่ได้นั่น jungle ดิ
ฉันว่าเผลอๆอาจจะมีความแค้นกับแก๊งจังเกิล
และพยายามจะทำลาย
ด้วยแบบเหมือนแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไปเลยอย่างนี้
เขายังไม่ได้ร้ายเลยให้เขาร้ายแล้วเหรอใจเย็น
เหมือนพี่กาย
ใจเย็น
พี่กายมาจะต้องแบบเป็นตัวละ
<laughs> พี่กายบอกว่าอะไรวะกูยังไม่ทำอะไรเลยกูให้กูร้ายแล้ว
อะไร
โอ้อย่าพึ่งสิ
จริงเหรอฉันว่า
เพิ่งเพิ่งออกมาแค่ซีนกระติดนึงให้กูร้ายแล้วเหรอ
<laughs> ฉันจะปูเรื่องให้เสร็จเลย
โอ
เดี๋ยวฉันขอไปซูมซูมซูมดูรูปที่มีมือจับสิ
้
ทำไมมีอะไร
ไม่คนที่แบบคนที่คนที่วิวถ่ายด้วยอ่ะคนที่ชี้แก้วตาถ่ายด้วยอยู่ที่รอนเดอวูใช่ไหม
ก็คือน่าน่ไง
ใช
ถ่ายกับหน้าเหรอ
นานะอันนั้นน่ะน่าน
น่าน น่านน่านน่าน
แต่ว่าก็แค่ถ่ายเฉย
จะเห็นหน้าครึ่งเดียวนะ
เออเห็นแค่เสี้ยวกับเสื้อไงแล้วก็พิงแต่เห็นป้ายรอนเดอวู
ๆฉันจำไหล่ของ ณนนท์ได้
เออเนี่ยหน้าแต่น่านน่านน้ำใช่ไหม
โอ้ย อ่า
น่านน้ำไม่ไม่น่านน่านน่านที่
ไม่รู้น่านไหนสักน่านแหละ ฉันว่า
น่านที่
ชีคิดว่า
อ่านั่นคือน่านน้ำ
นั่นคือน่านน้ำไงแต่เราไม่รู้ว่าน่านไหนที่ออกมาเล่นรีบมาออกแต่ตอนเนี้ยวันเนี้ยน่าจะเป็นน่านฟ้าป่ะ
เออ เล่น ใช่น่านฟ้า
ตัวไทเกอร์อะที่ดูสนุกอะดูกะล่อนกว่าดูแบบ
อืม
เดี๋ยวนะน่านฟ้าคือใส่งูปะ
น่านฟ้าคือจาคือเสือ
น่านฟ้าคือเสือจากัว
จาจาจากัวคือ
คือไทเกอร์
tiger ใช่ไหม tiger
ไทเกอร์
อ่าคือไทเกอร์
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดน่านน้ำก็คือ viper
ใช่น่านน้ำคือไวเปอร์
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้อยู่ดีอาจจะไปรู้ได้ไงวะ <laughs> ว่าน่านอะไร
ไม่ฉันฉันว่าด้วยความที่เขาไปลองดูแล้วก็ไปเจอแล้วก็เลยถ่ายรูปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เมด
เผลอๆกายอะก็เคยไปลองดูด้วยซ้
ี แต่ก็ไม่แน่นะทฤษฎีนี้อาจจะได้ก็ได้นะแต่มีเราเราอาจจะโดนชี้ประเด็นว่าเห็นรูปถ่ายคู่มาแล้วเป็นเป็นน่านก็ได้ได้ไอ้จริงๆอาจจะเป็นกายก็ได้นะ
อืม มันจงใจเกินไปแล้วมันเฉลยเร็วไป
เออ
ความจริงคือ
ซึ่ง อีพี สาม
เมืองน่านค่ะไม่ใช่
อุ้ย
<laughs> ไม่ใช่
คนละเรื่องค่ะ
อ๋อเหรอ
เมือง
ใจเย็น
เมืองน่านไปเขย่าอยู่
ว้าย
<laughs>
เออแต่ก็แต่ก็น่าก็น่าก็น่าน่าสนใจนะ
อืม แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นหนึ่งใน jungle อ่ะมันก็น่าจะสนุกนะ
ไม่ไม่สนุก
หรอมันง่ายไปเหรอ
ต้องไม่ใช่หนึ่งใน jungle แล้วโดนปั่น
<coughs>
พอปั่นแล้วทำให้
เออ
jungle แตกคอกัน
ป่วน
อืม
มันถึงจะสนุก แล้ว jungle อะแตกคอกันไม่ใช่ด้วยอะไรนะ
อืม
ด้วยแก๊งผู้หญิงเพื่อนหญิงพลังหญิงเนี่ย จะมัน
นะผู้เขียนบทมาแล้ว
<laughs> แล้วเพื่อนหญิงพลังหญิงเนี่ยจะทำยังไงให้ jungle แตกคอกันให้ได้
ไม่แต่คือ intention ของคนที่จะมา มาทำร้าย jungle น่ะตอนเนี้ยมันก็มีแค่ มีแค่ปลาดาวคนเดียว
ใช่
อืม
นะ
<coughs>
คนอื่นยังยังยังไม่เห็น intention
ใช่ มันยังเปิดมาถ้าเทียบจริงมันเปิดแค่สองเองเห็นปะล่ะสอง
เพราะตัวละครยังมาไม่ครบเลย
อืม
คู่เอง
ตอนหน้าเผลอๆนะชื่อตอนปลาดาว
ตอนนั้นแพทน่าจะได้เวลาแล้วแหละ
แพทน่าจะมาได้แล้วอ้ายน่าจะมา
ตอนหน้าแพท
ค่อยมาค่อยๆมา
ได้เวลาแพทละ
อุ้ยแซ่บ
แค่นี้ก็แซ่บแล้ว
เทมโปดีแต่วันเนี้ยวันเนี้ยแล้วคือสิ่งที่สิ่งที่ ชอบเสมอเลยตั้งแต่ด้วยรักแล้วแล้วก็มาต่อเรื่องนี้คือแสงสวย
อืม
สวย
แต่งเขาจัดจ้านอยู่ละเรื่องนี้ แล้วก็ จังหวะเนาะ
อืม tempo สนุก
จังหวะอะไร
อืม
เข้าดี
ต่างๆอืม จากที่ดูวันนี้นะ
มี มีหนึ่งคนเรายังไม่ได้พูดถึงเลย
นั่นคือ
คือ
แม่
พี่แม่แหม่มเหรอพี่แหม่มสตาร์ฟไว้อะเธอตอนที่ฉันเด็กๆอะพี่แหม่มก็หน้าตา
แม่ แม่ฮะ
ก็อย่างนี้
แบบ <laughs>
ก็อย่างนี้
แต่แม่ไม่ได้นะแม่แม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
คือคือแอบหงุดหงิดเล็กๆนะเอาจริงๆกับแม่คือแบบเดี๋ยวก่อนคือคือเข้าใจนะว่ามันมีแบกภาระแต่เรื่องบางเรื่องมันก็ ก็เข้าใจได้ว่าแม่ห่วงแม่ห่วง แต่บางทีก็มันก็เป็นคำพูดที่ที่ที่เพทายพูดอะตกลงแม่ห่วงผมหรือแม่ห่วงตัวเอง
อืม
มันต้องมีปม มันต้องมีปมหลอกขยี้
มี แม่ลูกคุยต้องมีอะไร
ใช่
อีก
ใช่
อืม
ไม่ใช่แค่นี้
ถูกแต่ชุดนางสวยจริงๆให้แม่ดีไซน์ชุดให้ก็ได้นะเพทาย
สวย เออ
ชุดแม่สวยทุกชุดเลยอะ
เออ
ไม่แต่ว่า costume
สวยทุกชุดจริง
อีกอันหนึ่งคือ costume ลืมพูดถึง
อืม
อืม
costume ดีหมดเลยนะ
จริง
ขนาดชุดเกลยังสวยเลย
ชุดเออ
ชุดเกลชุดเกลสวยทุกชุดค่
ชุดเกล
สวย
ะ เกล
สวยหมดเลย
เกลคือคนที่แต่งดูแล้วว่าเออคนนี้ดีไซเนอร์
อืม
ใช่
ชุดชีสวยทุกชุด
แล้วก็มี ชุดชุดเพไทยตอนที่โดนแม่เรียกมาหลังจากที่เป็นในนั่งแล้วชุดที่เป็นแบบว่าแจ็คเก็ตใหญ่ๆอ่ะ
ตอนที่นั่งเนี่ย สีดำนะ
อืม
เออชุดนั้นก็สวย
สวย
อืม
คอสตูมดี
ชุดดีชุดดี
อืม
แล้วแล้ว The Jungle เวลาอยู่กลางวันน่ะชุดเนียบ
ใช่
พี่แฮกในชุดเนียบมากทนายแฮกในชุดเนียบ
พี่แฮปใส่สูทเห็นป่ะ
เออ
เออ
หล่อ
หล่อทนายแฮกหล่อมากเลยกลางวันเนาะ
รอรอรอใส่แว่นมากลายเป็น
ทนายแฮก
ทนายเนิร์ด
<laughs>
ทนายเนิร์ด
ฉันจะขอปักปักเมนที่ทนายแฮก
ทนายท่านหนึ่ง เอ้าเธอปักแล้วเหรอ
อืม
ปักเลย
อุ้ย
ฉันได้ละฉันได้เมนฉันละ
<laughs>
แต่ด้วยความเก๋ของทนายนะว่าไม่ได้นะที่มาช้าเพราะอะไร
เออ
มันเลิศ
ประทับใจ
ความแซ่บ
<laughs> ประทับใจ
คือความแซ่บ
<laughs>
โอเคประมาณนี้ก่อนไหม
นะวันนี้เอากรุบกรุบ
ได้
ใช่แต่คือ tempo ดี tempo ดีแล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดเนาะแล้วก็เราค่อยมาคาดเดากันต่อไปแต่วันนี้
เออ
พอจะมีสมมติฐานมาแล้วแหละ ว่าคนร้ายคือใคร
ใช่แล้ว
และติดตามเลยยาว
แล้วบอกเลยว่า
ยาวไปเลยจ้า
ๆบอกเลย
ยาวๆเนี่ย เดาไม่เคยซ้ำ จำที่วิเคราะห์ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ถูก พูดวันนี้เสร็จไปพูดพรุ่งนี้ก็จำไม่ได้แล้วว่าเมื่อวานพูดอะไรไป
<laughs> ไม่เหมือนเดิมโอเค
ได้แล้วก็จะพูดเหมือนเดิม
นี่คือพวกเรา
ถูกต้อง
<laughs>
โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามวันนี้ part recap ของ The Jungle ใน อี พี ที่สามต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใน อี พี สี่จ้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับบาย